เดี๋ยวต้องใส่หูฟังก่อนมันไม่ได้ยินเสียงปอน
สวัสดีครับผมปอนเด็กโคราช วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากไม่เล่น
ใช้ไหมใช้ไหมพูดใช้ไหมใช้แบบนั้น
ขอเวลาแป๊บนะครับ เสียงเกมดังไป
ปิดเสียงไปเลย
นะนะ มันจะมาอยู่นี่นี่นะ ใส่ยังไงวะนี่นะ ไหนพูดตรงไหน ฮัลโหลเช็ค โเช็ค สวัสดีครับผมปอนเด็กโคราชวันนี้ก็จะมาเล่นเกม Roblox
ปอนหยุดก่อนหยุดก่อน อันนี้อาจจะเจ็บหน่อยนะปอน
ไม่ค่อยได้ยินเสียงเกมแต่แต่แต่
เทปปิดเลย
สะดุด ฮะ
เทปปิดข้างๆพูดง่ายๆ
เอามา นี่ปิดเลย มีคนมาขอผมเป็นเพื่อนผมก็รับครับ ฮัลโหล ฮัลโหลขอขอขอด้วย เอางี้เลยเอางี้เลย หานไกลมาได้ อืมกันไกลกันไกล
มันใจปอน
ฮัลโหลได้ยินไหมครับ มันจะมันจะเอ้ยอย่าตัดแก้วกู เสียวเหลือเกิน
ปอน
มันรุดนะ อือหือ
ไปข้าง
นี่นี่ นี่นะ สวัสดีครับ อือหือ นี่คือนักแคสเกมจริง โคตรอลังการ อืม
ไหนปอนตรงไหน ตรงนี้นะ
เออ
จอดหน่อยนะ นี่ ปอนตึ๊กจับให้มันตึ๊ก ทำไมได้ไง
ทำไมมันต้องมาอยู่บนนี้
เพราะบอลอย่ากัดอย่ากัดอย่าฆ่า
ได้ได้กัด
โอเคละไม่นั่น
โอเค
กันไกล กันไกล
นี่นะอันไกล
เออ ไอ้บอกว่าทรมานกูใช่ไหม
เออเออเออ
รู้สึกเจ็บไหมปอน
ไม่เจ็บ สวัสดีครับ ก็อยู่ผมปอนเด็กโคราชช่วงคือ
ขณะนี้เวลา
ศูนย์นาฬิกา
ไม่ใช่ละ บอลอยู่ไหน
พาผมไปเปลี่ยนสีไอ้ตัวนี้ก่อนนะครับค่ามีตั้งกี่บาทครับ
เออห้าร้อยสามสิบเก้า
ผมพาไปซื้อที่ใส่ลูกไหมครับ
ก็ดี
มาครับตามผมมา ทางนี้ครับทางนี้ครับไปนะครับ
เร็วๆ
นี่ครับ
เออผมจะนั่งเก้าอี้ไป พูดร้านใหม่เหรอเนี่ย
โอ้
เอ้ยยังไม่แน่นำตัวผมเลยนะครับ
ชื่อช่องขาชื่ออะไร
ค่ะ
เนี่ยขาเข้าไปเลยเนี่ย
channel
มันจะเห็นเนี่ย ขา channel ไงมา
อืมเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยน
ก็ผมมาเล่นกับขา channel นะครับ
นี่ใช่ไหม
ใช่ครับห้าร้อยนะครับ
กดซื้อเลยถามได้
ไปเลยครับ แต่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 อ่ะผมได้เงินนะครับ โบนัสครับโบนัสแต่ผมไปเปลี่ยนสี สีไอ้ตัวนี้ผมกันนะ
เปลี่ยนได้ปอน
ไม่รู้นะ
อ่ะ ถ้าเปลี่ยนได้ยังไงเขาก็ไม่เปลี่ยนอยู่ดีเพราะตอนนี้ยังไงก็เป็นตัวที่เขารับเป็นสี
ร้านสัตว์เลี้ยงอยู่ไหนครับ
อันเขารออยู่ใจกลางเมืองนะ
อืม ทำไมเอ็งมองกูอย่างนั้นวะ
ใช่
มึงอะทำไมมึงมองกูอย่างนั้น
ผมไม่ได้อยู่ตรงนั้น
อาจจะ มีคำหยาบแล้วก็ขออภัยด้วยครับ
ผมไม่ได้อยู่ตรงนั้น ผมอยู่หน้าประตู
เปลี่ยนสีเปลี่ยนสีใช่เปลี่ยนสีใช่ เปลี่ยนสียังไงครับเปลี่ยนได้ไหมครับ มันเปลี่ยนได้ไหมครับ อืม
ไม่ได้
อืมแล้วก็
ครับบอลทำหน้าสลอนานเลยสุดท้ายก็ บอลเร็วๆเดี๋ยวเขาจะไปขโมยลูกนะ
ขามันเริ่มเหนียวแล้ววะทางนี้
นะ
ไม่ค่อยมากันเลย
แต่ก็เคอยู่ใช่ไหมพูดได้อยู่ใช่ไหม
เอ
เหนียวอ่ะ ทำไมเหนียว
ไม่รู้
สงสัยมือเราเหนียวแล้วเราไปตักมือ บายบอลเขารออยู่ตรงใจกลางเมือง
อยากได้สล็อตครับสล็อต
ไม่มี
เอาแล้วพี่แป้งเอามาจากไหน
อันนั้นเขาซื้อเสีย Robux <coughs> ไปปอนเขารออยู่ที่ตรงตรงใจกลางเมืองอยู่ ขี้เกียจถ่ายคลิป ทำไมรู้ไหม ผมเล่นในโน้ตบุ๊กผมไม่เล่นในคอมผมถ่ายคลิปยาว
ทำไม
แต่มันมีวิธีถ่าย
ข้าถ่ายได้ไหม ทำไมไม่ลองถ่าย
ยัง ก็คือว่าถ้าให้ปอนสอนถ่ายคลิปในคอม แล้วก็ให้ปอนเล่นเกมไอ้นั่นก่อน แล้วอยากจะลอง ดูวิธีทุกอย่าง อยากอยากเขาสอนปอนด้วย
อยู่ไหน
ก็บอกว่าอยู่ตรงกลางเมือง
ข้าพาเข้าไปบ้านขาหนึ่ง
เขาก็ไม่รู้เหมือนกันตรงไหน เขาว่าเขาไปโรงพยาบาลก่อนดีกว่า ไปขโมยลูกก่อนแป๊บนึง ปอนไปกับเขาก่อนนั่นโอเค รถนาทีนาที
เทศหรือเทศเทศหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไม่มีอะไรทำอะไรกัน โอ้เสียงรถไอติมมาแต่ไกลเลยแต่ไปกิน
แต่แต่ อมและดูดจุกตูดและเอามาอม จุกตูดและเอามาอม มันคือร้านอะไรนี่
โอ้ยผมอยากได้เลยผมไม่ใช่คนตก ไปขโมยลูกเขา ชีวิตเกิดมามีค่าให้ขโมยลูกเขา
มันคือร้านอะไรนี่คะ พิซซ่า
นาพิซซ่า
พิซซ่าจาระบี มาเป็นนักสืบ
ไหว เป็นนักสืบ ไหม บอลออกมาได้แล้ว
โอ้มันเป็นอะไรครับเนี่ย เป๊ะ
บอลเขาลอยอยู่ข้างนอก
เราจะเอาพิซซ่าไปกินกันนะครับ
เขาว่าแปลไอติมไหนก็ดีนะ
อาพิซซ่าหาย ไหนติม
ร้านตรงข้ามพิซซ่า เราเราว่าเราทำกินเองดีกว่า
โอ้ลูกจ๋า ระวังลูกหายนะคะ
ถ้าเถอะถ้าเอาไม่ได้ก็ตายเดี๋ยวค่อยบอลกิน ไปบอล เขาไปแล้วนะ
กินได้ไหม
กินได้
ยังไง
ก็กดที่ตัวโคนนะรูปโคน นั่นแหละแล้วก็กด นั่นแหละวิธีกิน
ทีหรือ
ไป
ครับ
บอล
อร่อย
ไปกันเข้าไปแล้วนะ
อร่อยจังเลย
เข้าไปก่อนนะ